นี่ทุกคนรู้กันไหมครับว่ากรุงธนบุรีเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพมหานครได้ยังไง และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง พอหลังจบศึกอาแซหุ่นกี้ใช่ไหมครับพระเจ้าตากสินก็เครียดมากนะครับในบันทึกของบาทหลวงฝรั่งเศสคนหนึ่งนะครับบันทึกไว้ว่าหลังกลับจากศึกอาแซหุ่นกี้พระเจ้าตากสินมีอาการเซื่องซึมไม่ค่อยสบายใจเพราะกังวลอยู่ตลอดเวลาว่าพม่าจะยกทัพกลับมาในปีหน้าหรือเปล่า แต่พอทราบข่าวการผลัดแผ่นดินของพม่าเนี่ยพระเจ้าตากสินก็เหมือนจะสบายใจขึ้นนะครับต่อมาก็ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในอาณาจักรลาวล้านช้างนะเดี๋ยวผมจะขออธิบายสภาพอาณาจักรลาวล้านช้างแบบคร่าวๆนะครับคือแต่เดิมเนี่ยอาณาจักรลาวล้านช้างก็เป็นอาณาจักรเดียวกันนั่นแหละแต่ช่วงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะล่มสลายเนี่ยฝั่งลาวล้านช้างเขาก็ทะเลาะกันเองนะก็เลยแบ่งอาณาเขตกันเป็นสามอาณาจักรนะครับได้แก่ลาวล้านช้างหลวงพระบางลาวล้านช้างเวียงจันทร์และลาวล้านช้างจำปาสักซึ่งแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะไม่ถูกกันนะครับและในช่วงประมาณปีพศ สองพันสามร้อยสิบเก้า พญานางรองเจ้าเมืองนางรองเนี่ยก็ได้มีความขัดแย้งกับเจ้าเมืองนครราชสีมานะครับพญานางรองก็เลยแข่งข้อกับฝั่งไทยนะครับแล้วก็ไปเข้ากับฝั่งลาวจำปาสักแทนเมื่อพระเจ้าตากรู้ข่าวนะครับก็เลยสั่งให้ท่านทองด้วงกับท่านบุญมาเนี่ยไปปราบพญานางรองนะทั้งสองพี่น้องเนี่ยเขาก็สามารถยึดเมืองลาวจำปาสักได้นะครับรวมถึงสามารถเกลี้ยกล่อมให้เมืองในลาวใต้เนี่ยยอมเข้ากับกรุงธนบุรีนะด้วยความดีความชอบครั้งนี้นะครับพระเจ้าตากสินก็สถาปนาให้ท่านทองด้วงได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือบางตำราก็เรียกเป็นสมเด็จเจ้าพระยานะครับแต่เอาเป็นว่าเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดในบรรดาขุนนางไทยนะมีสถานะเทียบเท่าเจ้าต่างกรมท่านหนึ่งเลยก็คือเป็นเจ้านายท่านหนึ่งเลยนั่นแหละต่อมาไม่นานนะครับฝั่งลาวเขาก็เกิดเหตุการณ์อีกแล้วนะคือมีอดีตขุนนางลาวเวียงจันทร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าพระวอได้แข่งข้อกับฝั่งลาวเวียงจันทร์นะครับแล้วก็มาเข้ากับฝั่งไทยแทนแต่ตัวพระวอเองเนี่ยเขาก็ได้ทะเลาะกับลาวจำปาสักเหมือนกันนะครับทำให้ตอนนี้พระวอโดดเดี่ยวไม่มีพันธมิตรนะครับซึ่งพระเจ้าสิริบุญยสารกษัตริย์ลาวเวียงจันทร์เนี่ยเขาก็เห็นเป็นโอกาสนะเลยสั่งทหารลาวเวียงจันทร์เข้ามาสังหารพระวอได้สำเร็จนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้พระเจ้าตากสินโกรธมากนะก็คิดประมาณว่าน้อยแน่มันกล้าได้ยังไงมาฆ่าพระวอลูกน้องกูไหนๆก็ไหนๆแล้วต้องสั่งสอนล้านช้างเวียงจันทร์ซะหน่อยท่านก็เลยสั่งให้ท่านทองด้วงและท่านบุญมายกทัพไปตีลาวเวียงจันทร์นะครับและในขณะที่กองทัพกรุงธนบุรีเนี่ยเข้าล้อมเมืองเวียงจันทร์อยู่ฝั่งลาวล้านช้างหลวงพระบางก็เห็นโอกาสล้างแค้นลาวเวียงจันทร์นะครับก็เลยส่งจดหมายยอมสวามิภักดิ์กับกรุงธนบุรีนะครับและก็ส่งกองทัพลาวหลวงพระบางเข้าช่วยกองทัพกรุงธนบุรีเข้ายึดเมืองเวียงจันทร์ได้สำเร็จนะทำให้ลาวล้านช้างทั้งสามอาณาจักรเนี่ยตกอยู่ใต้อิทธิพลของกรุงธนบุรีหมดแล้วนะครับหลังจบศึกครั้งนี้เองท่านทองด้วงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางจากเมืองเวียงจันทร์กลับมาประดิษฐานไว้ที่วัดอรุณกรุงธนบุรีนะครับ